รักเธอไม่มีวันหมด รักเธอไม่มีวันจบ รักนิรันดร์ไม่มีวันสูญหายไปจาก
สวัสดีครับพี่น้องครับ กลับมาพบกับรายการ ขับไปคุยหนุนใจไปนะครับ พี่น้องคงสงสัยทำไมอาจารย์มีเรื่องคุยทุกวันก็สั้นๆพี่น้องครับเพราะว่า ไม่ได้ใช้เวลาเยอะเนื่องจากว่าผมต้องขับรถไป ที่จากร่มเย็นนะครับทุกวันบนเส้นทางเนี่ยอย่างน้อยเราก็มีเวลานะครับ ก็อย่าปล่อยเวลาทิ้งเปล่าไปกับ บรรยากาศการรถติดนะครับอย่างน้อย เราก็ยังมีโอกาสที่จะใช้เวลาหนุนใจซึ่งกันและกันนะครับ แต่เช่นเดียวพี่น้องเห็นว่าผมก็เปิดเพลงไปด้วยในรถนะครับ ก๊อปปี้ใส่แฟลชไดรฟ์มาเลยนะครับ ถ้าใครต้องการเกี่ยวกับMP3 ของ holyzone ก็ส่งแฟลชไดรฟ์มาได้นะครับ เสียบไปในรถพี่น้องครับลงไปที่บ้านก็เสียบที่บ้านนะครับฟังเพลงนมัสการคำพยานชีวิตสื่อการเรียนการสอนพระคัมภีร์ เอาง่ายๆว่าเหมือนกับ ฝังชีวิตอยู่กับพระคำของพระเจ้านะครับอยู่กับการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้า เป็นการดีที่สุดครับ เพราะทุกวันนี้รอบข้างเราพี่น้องก็รู้นะครับถ้าพี่น้องบางท่านเองก็ดูทีวีบ้างอ่านหนังสือบางเล่มบ้าง ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็ไม่ได้มาจากการทรงนำที่มาจากพระเจ้านะครับ เราอาจจะ พลาดได้นะครับเกี่ยวข้องความคิดกับมนุษย์ที่เขียนหนังสือบางเล่ม หรือกับดูหนังดูละครบางเรื่องที่นะครับ ไม่ถูกต้องนะฮะ โอกาสที่มันจะเข้ามามีอิทธิพลกับความคิดของเราเนี่ยง่าย ถูกไหม แต่ถ้าหากว่าเราบล็อกความคิดของเราด้วยความคิดของพระเจ้าไว้ก่อนนะฮะเขาเรียกว่าสร้างภูมิคุ้มกันนะครับฝ่ายจิตวิญญาณนะครับด้วยพระวจนะของพระเจ้าอันนี้ก็จะปลอดภัย ผมเชื่อครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าจะคอยตรัสและเตือนนะครับในจิตใจของพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ไม่ดับพระวิญญาณนะครับเป็นคริสเตียนที่บังเกิดใหม่โดยฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าจริงๆนะครับพระวิญญาณลงมาสถิตจริงเนี่ย พระองค์ไม่ประสงค์อยู่แล้วครับที่จะให้เรานะครับดำเนินชีวิตด้วยความบาปถูกไหมฮะ พระองค์จะมาช่วยเราที่จะดำเนินชีวิตนะครับให้สมกับข่าวประเสริฐดำเนินชีวิตเพื่อถวายเกียรติของพระเยซูคริสต์ สะท้อนพระลักษณะของพระเจ้านะฮะ ซึ่งถึงแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะพลาดหรือจะ พลั้งเผลอนะครับเอางี้ดีกว่า นะครับแพ้ใจตัวเอง ก็ต้องยอมรับพี่น้องครับเพราะว่าเราไม่ได้สมบูรณ์แบบนะเราไม่ได้ perfect เรายังคงพึ่งพาพระเจ้าบางครั้งเราจะผิดเราพลาดนะครับ เหมือนคนนะเดินไปเดินมาอาจจะหกล้มได้นะครับแต่ว่าพระคัมภีร์ก็เตือนว่าเมื่อล้มแล้วก็อย่านอนเหยียดยาวถูกไหมครับอย่าปล่อยชีวิตนะครับให้อยู่กับความบาปไปถึงขนาดนั้นนะถ้าจิตสำนึกมันฟ้องว่าผิดบาปกับพระเจ้านะไม่ถูกต้องก็ควรที่จะ อธิษฐานสารภาพบาปกับพระเจ้าเป็นการดีที่สุดครับ เอาง่ายๆคืออย่าไปบ่มความบาปไว้ในใจ เขาเคยเตือนกันใช่ไหมพี่น้องว่าถ้าหากเราบ่มความบาปไว้ในใจเนี่ย คำอธิษฐานของเราพระเจ้าจะไม่สดับนะครับ เพราะฉะนั้นควรที่จะเช็คให้ดีพี่น้องครับผมคิดว่า ใจแต่ละคนรู้ดีครับว่าตัวเองทำบาปอะไรบ้าง นี่ผมหมายถึงว่าทุกคนที่อ่านคัมภีร์แล้วฮะแล้วก็รู้ว่ากฎหมายพระเจ้าห้ามนะครับไม่ให้ทำอะไรบ้างและเกิด แพ้ใจตัวเอง นะฮะหรือถูกใจล่อลวงให้ไปทำ นะฮะจิตสามัญสำนึกต้องฟ้องแน่นอนครับ อยู่ที่ว่า จะเขาเรียกว่าทำหูทวนลมฝ่ายวิญญาณนะฮะรู้ว่าผิดรู้ไม่ถูกนะครับ ก็ยังดื้อด้านนะครับทำต่อไป ประมาณว่า เขาเรียกว่าอะไรดี เอาที่ตัวเองสบายใจประมาณนั้นนะครับ ก็เคยเตือนมาแล้วพี่น้องครับเอาที่ตัวเองสบายใจระวังวันพิพากษาจะลำบากใจนะครับ เพราะว่าเจอพิพากษาแน่นอนแหละครับ พระเจ้าตรัสชัดเจนว่าพระองค์จะพิพากษาฮะตามการกระทำของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเรามักระวังกันนิดหนึ่งพี่น้องครับในการมีชีวิตในวันนี้นะครับทั้งคำพูดความคิดและก็การกระทำนะอย่างไงก็ตามนะครับขอให้มีพระคำพระเจ้านะครับหล่อเลี้ยง นะจิตใจ นะครับแล้วคอยที่จะ ฟังนะครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าเนี่ยครับคอยตรัสคอยสอนคอยเตือนอะไรเราบ้างนะครับ เพื่อที่เราเองจะไม่ทำบาปกับพระเจ้านะครับ และวิธีที่จะลดบาปนะครับหรือลดการกระทำบาปลงก็คือการสะสมพระดำรัสของพระเจ้าไว้ในจิตใจ ผมแบ่งปันบ่อยใช่ไหมครับพี่น้อง ก็อยู่ใน สดุดี119ข้อที่11เห็นไหมครับ ก็จะจบลงด้วยพระธรรมข้อนี้แล้วกันนะฮะ ข้าพระองค์สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจของข้าพระองค์เห็นไหมครับเพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปกับพระองค์ ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากหนุนใจพี่น้องหลายครับวันนี้นะฮะ สะสมพระดำรัสของพระเจ้าเยอะๆครับ เพื่อจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับ ใช่บอลครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอฝันถึงพระองค์ทุกคืนให้ทุกวันคืนนมัสการจากหัวใจ